สวัสดีค่ะพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ โอเค ตอนนี้เรากำลังทดสอบระบบนะคะของตัวหางตัดหญ้าแพงโกล่านะคะ แบบติดรถไถนะคะ ก็ตัวนี้ขนาดหน้ากว้าง 1.6 เมตรนะคะ ตอนนี้เรานำเข้ามานะคะ ก็ทดสอบระบบนะคะ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวตัดหญ้าแพงโกล่าแบบติดรถไถนะคะ แล้วก็นะคะตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะคะ ตัวนี้ตัวปรับอะไร
ตัวนี้ตัวปรับตัวนี้ครับเยื้อง
ตัวนี้เป็นตัวปรับให้เยื้องออกนะคะ มันจะเป็นแขนกลางนะคะ มันจะเป็นตัวล็อกนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเราเสริมความแข็งแรงนะคะของตัวนี้ให้นะคะ ตัวนี้ตอนแรกมาเป็นไม้นะคะ ตัวนี้ก็คือเราเปลี่ยนเป็นงาน